อีสานสำคัญกับพวกเรายังไงครับ กับพรรคก้าวไกลกับผม ผมต้องบอกว่า เป็นหนี้บุญคุณภาคอีสาน ภาคอีสานนี่เหมือนกับเป็นเบ้าหลอมตัวตนความเป็นนักการเมืองของผม ผมแจ้งเกิดในฐานะนักการเมืองที่สกลนคร เป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอกับพี่น้องชาวนาที่ทั้งประสบความสำเร็จและก็ไม่ประสบความสำเร็จ ในการที่จะอภิปรายกระดุมห้าเม็ดเป็นครั้งแรก เป็นการแจ้งเกิดในฐานะสสของผม เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่กลับมาที่ภาคอีสานต้องขอขอบคุณ ต้องขอแสดงความผูกพันกับอีสานมากเป็นพิเศษ สำหรับการกลับมาในภาคอีสานในครั้งนี้มีเรื่องมากมายเหลือเกินที่ อยู่ในใจของผม จริงๆที่เขาเตรียมสคริปต์มาให้นะผมฉีกทิ้งไปแล้วผมขอพูดจากใจต่อใจกับทุกท่านดีกว่า